จะเป็นยังไงหากผมมีเวลาแค่ สิบสอง ชั่วโมงเนี่ยในการจัดการบอทสุดเทพใน Cobblemon โดยที่ผมเนี่ยต้องสร้างทีมและจัดการเจ้าบอทเลเวลหนึ่งร้อยเนี่ยให้ได้ภายในเวลาที่กำหนดหรือเร็วกว่านั้น โดยในคลิปนี้เนี่ยผมต้องเจอการรวมตัวของนกย่างโดยที่ไม่ได้นัดหมาย เทพมายาธาตุมืดสุดจะจับยาก หรือแม้แต่เจ้าฮิตแมนที่มันพร้อมที่จะมาปลิดชีพผมในทุกเมื่อ เอาละหากพร้อมไปแล้วก็จับผมไปแน่ๆแล้วก็ไปเลยแล้วกันนะ Let's go กลับมากันอีกแล้วกับ Cobblemon ในรอบนี้เนี่ย challenge กับผมนั่นก็คือ ผมเวลาหมด สิบสอง ชั่วโมงผมในการจะต้องจัดการกับไอ้เจ้าตัวนั้นเลยที่มันเคยทำผมไว้เจ็บแสบ เอาละมาดูดีกว่าว่าผมจะเลือกตัวอะไรในตอนนี้ ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยผมมีตัวนึงที่ผมเล็งไว้แล้วนั่นก็คือเจ้าเอสเบิร์นั่นเอง คือผมกำลังคิดอยู่ว่าเอาเอสเบิร์มาแบกเนี่ยก็น่าจะใช้ได้อยู่แถมอย่างหนึ่งเนี่ยเจ้าตัวมันเนี่ยค่อนข้างเก่งเลย เอาละเอสเบิร์แล้วกัน หลังจากเลือกตัวละครเสร็จเนี่ยแน่นอนว่าก็ต้องมาหาอาหารก่อนเพราะเนี่ยคือ Cobblemon ถ้าความหิวมันยังลงอยู่แถมมี monster ด้วยเออเอาละเอาเป็นว่าบ้านนี้เป็นบ้านหลังหลักแล้วกันมีทั้งโปเกฮิลแล้วก็มี พี ซี ให้ด้วย อืม เอาละได้เวลาออกสำรวจ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยถ้าเล่นแบบนี้แล้วก็ผมไม่เคยเล่นมาก่อน แบบนี้คือแบบที่ Cobblemon สร้างมาให้ มันจะเป็นบ้านนะผมแล้วก็หมู่บ้านใหญ่ๆเลย แล้วก็จะมีห้องวิจัยด้วยซึ่งแน่นอนว่าห้องวิจัยต้องไปก่อนแน่นอน มีของให้เทียบเลย ใครเล่นตามผมเลยสามารถตามมาได้เลยนะ เอาละทั้งบอลทั้งชุดกูขโมยมาหมดเลยละกัน ไม่มีใครคุมอยู่แล้วนี่เนาะ เอาละแต่ก่อนอื่นอาหารสำคัญที่สุดก่อนเราไปสำรวจกัน แล้วก็เปิดศึกด้วยให้เอสเบิร์นเนี่ยต่อยหนอนเลยแล้วกัน เอ้ยต่อยเลยล่ะพ่นไฟ เอ้ยทีเดียวไม่ตายเหรอ ถ้างั้นซ้ำเลยแล้วกัน ไม่ได้ขบือทุยไม่ได้ขนามือซะหน่อย ซึ่งข้างล่างเนี่ยก็มีทั้งวิธีการ อีโวของที่จะใช้หลายๆอย่าง แต่ผมได้ไปเจอสิ่งนี้เข้า คือถ้าชุดมาตั้งเดย์ขนาดเนี้ย มันก็ไม่มีใครดูใช่ไหมล่ะ ถ้างั้นก็ขออนุญาตนะครับ สลับกันแล้วกันนะ ขออนุญาตไปก่อนแล้วกันจู้ ไหนๆก็มี candy อยู่อันหนึ่งแล้ว เอาให้เอสเบิร์นกินเลยแล้วกัน อ้าวเฮ้ย อันเดียว อีโวได้เลย ถ้างั้นแหละก็ เอาละเอสเบิร์นชูมือขึ้นแล้วก็หมุนไปพร้อมกับเพลงเลยแล้วกันนะ
มือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมา
หลังจาก Evo S Burn เสร็จเนี่ยผมก็อยากจะ test ว่าไอ้เจ้าตัวนั้นน่ะมันยัง step เดิมอยู่ไหม ก็เลยมาลอง test ดูสักหน่อยแล้วก็พบกับว่าเนี่ยผมมันเลเวลหนึ่งร้อยแถมตัวมันเนี่ยสู้ค่อนข้างยาก บอกเลยว่าถ้าจะสู้เนี่ยก็ต้องสร้างทีมมาค่อนข้างดีเลย ซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้ก็ต้องยอมไปก่อนยังเหลือเวลาอยู่ เอ๊ะ แต่ไปไปมาปุ๊บมันก็เร็วเหมือนกันนะเนี่ยเอาเป็นว่าลงเหมืองกันดีกว่า แต่ก่อนแต่ก่อนที่ผมจะลงเหมืองเนี่ย เฮ้ยใน mod ที่ผมลงไว้เนี่ยมี mod นักฆ่าด้วย ซึ่งมันจะมาคอยฆ่าผมทุกๆเวลาเลย บอกเลยว่าถ้าไม่มีปืนหรือไม่มีอะไรป้องกันตัวเนี่ยตายแน่นอน แม่งเอ้ยแค่จะไปจัดการเจ้าตัวนั้นก็ยากแค่ไหนแล้วมึงยังต้องมีพวกมึงเหรอเนี่ย เออไปไปรีบลงเหมืองกันดีกว่า เอาจริงไอ้กล่องในเหมืองกล่องหน้าเหมืองเนี่ยผมบอกว่ามีของค่อนข้างเยอะเลยอย่าลืมเก็บกันไปด้วยถ้าใครเล่นตามผมนะ เอาละไหนๆก็ไหนๆเราก็ต้องลงเหมืองกันสักหน่อยเลยล่ะโอเคไปวันเทศขุดเหมือง ซึ่งในเหมืองเนี่ยก็จะมีทั้งหมดสามชั้นนะผมเดี๋ยวต้องลงไปอีกด้วยนะเนี่ย ซึ่งอย่างที่ผมบอกผมของในเหมืองเนี่ยค่อนข้างดีเลยอย่าลืมแวะเก็บกันด้วย ซึ่งเมื่อผมลงมาถึงจุดต่ำสุดเนี่ยผมก็พบกับว่าตรงนี้มีโอกาสที่จะเกิดกิบเบิลด้วยหรือนั่นก็คือกาเบียสร่างแรกนั่นเองซึ่งผมเนี่ยก็คิดแล้วว่าจะจับน้องโอกาสออกน้องเนี่ยก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นเอาล่ะถ้างั้นระหว่างรอน้องเกิดแล้วก็เตรียมของทำอะไรหลายอย่างแล้วก็เตรียมไปลง dungeon ดีกว่าเพราะว่าแถวนี้มี dungeon ให้ลงด้วยไม่เชิง dungeon หรอกก็แค่จุดที่มันขโมยของได้อะ น่ะคุณผู้ชมเห็นตรงนั้นไหมฮะมันเป็นกล่องที่อยู่ตรงนั้นน่ะใครมันจะอดใจไหวอะ น่ะแล้วก็ตามสภาพมันก็มีตัวงี้ออกมาเลยเฮ้ย ซึ่งเราจะผ่านแป๊บนึงแล้วผมกิบเบิลก็เกิดจนได้ซึ่งบอกเลยว่าน้องตัวนี้เนี่ยร่างแรกน่ารักมากๆเลยสำหรับโมเดล Cobblemon เอาล่ะมาอยู่กับผมดีกว่า เอาเอา ลูกเดียวเลยเหรอโอเคงั้นก็หมดภาระกับตรงนี้แล้วล่ะเอ้ยอีโวได้เลยเหรอถ้างั้นก็
กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมา
อืมร่างสองเป็นกาไบบอกเลยว่าน่ารักมากๆอืมแต่ร่างสามเนี่ยบอกเลยว่าเท่โคตรๆเพราะผมมาเล่นมาแล้วไงล่ะเอาล่ะออกไปข้างนอกกันดีกว่าเออทำไมผมจำได้ว่ารถไฟมันไวกว่านี้ไม่ใช่เหรอ หรือหรือผมทำอะไรผิดพลาด เอ๊ะ เฮ้ยไม่น่าใช่อ๋อมันต้องผลักก่อนแล้วค่อยไปแม่ผมก็ลืมวิธีการเล่นไปหมดแล้วเนี่ยเฮ้ยพอดีช่วงนี้ติดงานมากๆแล้วผมเลยไม่มีเวลามาเล่นเลยต้องขออภัยด้วยจริงๆนะผมแต่เดี๋ยวผมเนี่ยอาจจะต้องหาเวลามาลงอีกทีหลังนะผมต้องขอโทษจริงๆช่วงนี้จะหายไปหน่อย โอเคช่างมันออกไปข้างนอกกันดีกว่าซึ่งพอออกมาข้างนอกเนี่ยเป้าหมายต่อไปนั่นก็คือการสร้างทีมที่ดีที่สุดในการไปตบไอ้เจ้าตัวนั้นอ่ะอืมผมกำลังคิดว่ายังไงก็ต้องสร้างทีมที่แบบว่า เรียกว่ารวมรวมธาตุเลยซึ่งไอยาดมเนี่ยเข้ามาก่อนเลยเพราะยาดมนี่มีทั้งพลังจิตแล้วก็น้ำ เอาละเอาเป็นว่ามาอยู่กับผมก่อนแล้วกันนะเจ้ายาดม ซึ่งใกล้ๆเนี่ยก็มีเจ้ารัฐด้วยซึ่งร่างสามมันนั่นก็คือเซอร์ไนท์นั่นเองผมบอกเลยว่าเจ้าตัวนี้อยู่ในทีมผมแน่นอนเพราะมีธาตุ fairy อืมจำเป็นมากๆเลยสำหรับการสู้ในตัวนั้นนะเอาละสำหรับตอนนี้ก็จับจับมาก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยดูกันว่าจะใช้ตัวอะไรได้บ้างเพราะว่าเวลาเนี่ยก็หายไปมาสามชั่วโมงแล้วเหรอเนี่ย what the fuck ที่ผมแค่ขุดตัวในเหมืองแล้วก็รอกิบเบิลไว้เนี่ย ซึ่งในระหว่างที่ผมกำลังเช็คโปเกเด็กอยู่นั้นนะผมก็มีเจ้าตัวนี้เกิดขึ้นนะผม
Hi.
ถือว่าดวงดีไหมเนี่ยหรือว่าเป็นดวงที่แย่วะเนี่ย
ไอ้สัส
แหมตัวเหลืองเข้ากับทุ่งเลยนะเนี่ยโอเคมาถ้ามาขนาดนี้ก็ต้องจับเข้าไปแล้วล่ะ แหมหมุนตั้งสามรอบไม่เข้าบอลรอบแรกวะเฮ้ย แต่เข้าใจได้มันเป็นเทพนะจับยากหน่อย แต่แต่แต่เดี๋ยวมันจะยากยากเกินไปไหมเนี่ย เออคือเย็นแล้วอะคือตอนเย็นมันก็จะมี hitman มาไล่ฆ่าผมซอมบี้มาไล่กินผม creeper กระโดดบ้างเฮ้ยรีบๆเข้าบอลได้ไหมอะ เข้าบอลเถอะซึ่งในระหว่างที่ผมกำลังจับอยู่เนี่ยผมก็เจอเจ้าตัวนี้เข้าอีกตัวนึงฮะ ใช่ครับผมมันคือแซปดอสอีกตัวหนึ่ง มึงเกิดมาทำไมพร้อมกันเนี่ยเฮ้ยกูจับตัวนี้มันก็ยากแค่นี้แล้ว ผมไม่ไหวผมทรมานมากเลยผมใช้เวลาในการจับมันไปชั่วโมงนึงเลยอะซึ่งระหว่างจับอยู่เนี่ยก็มีตัวบ้ามันยิง minigun เนี่ยระตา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 ใส่ผมเนี่ย ใช้เวลานานอยู่แล้วต้องมาหลบอะไรพวกนี้ก่อน ในที่สุด fuck ในที่สุด <laughs> โอเค อย่างน้อยก็มีตัวแบกทีมแล้วปะเดินทางกันต่อแป๊บนึงนะ มึงเรียกพวกเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเรียกพวกสองตัวเลยเหรอ What ซึ่งก็ตามสภาพผมไม่คิดว่าจะเอามาอยู่ทีมแล้วล่ะ ถ้างั้นก็ มาเป็น เอ็กซ์ พี ให้ผมซะนะ ลองจับได้เล่นสักตัวหนึ่งก็ถ้าติดก็ไม่โอเคไม่ติดงั้นก็ เอ็กซ์ พี เหมือนกัน เอาล่ะ ถ้างั้นก็ลองขี่แซปดอสกลับบ้านกันดีกว่า เอ่อ เอ่อ คือทำไมมันช้าอย่างงี้วะ อ่า ถ้าถ้างั้นเดี๋ยวอ่ะลองวิ่งดูไหม โอเค กูวิ่งเองก็ได้ไม่เป็นไรถ้างั้น น้องร้องผมเนี่ยใกล้ที่จะแบบว่า อีโวแล้ว ผมก็เลยต้องมาช่วยเก็บเวลสักหน่อย เอาล่ะ อีโวกันเลยดีกว่า
กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้น
บอกเลยว่าน้องคนนี้เนี่ยพอแปลงร่างเป็นร่างสองเนี่ยน่ารักมากๆเลยผมชอบมากเลยโมเดลตัวเนี้ยแต่พอเป็นเซอร์ไนท์เนี่ยบอกเลยว่าสวยมากเลยเอาจริงเนี่ยในโปเกมอนเนี่ยผมชอบมากเลยตัวเนี้ยเอาเราไปสำรวจกันหน่อยดีกว่าข้างๆนี่มี Dark Forest ผมเลยคิดว่าจะไปสำรวจสักหน่อยเพราะผมกะว่าจะตั้งแคมป์เท่านั้นอยู่แล้วล่ะเฮ้ยนี่มันดาบที่ถูกหลงลืมไว้อย่างนั้นเหรอ
นายหยิบฉันขึ้นไปสิ ฉันเป็น ceiling source อยู่นี่มานานแล้วออกไปหน่อยสิ
ไม่เอาแค่บอลพอ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดิ เอ้ยเดี๋ยว
ทำไมถึงไม่หยิบดาบหรอเพราะมันมีสิ่งที่ดีกว่าดาบยังไงล่ะครับผมปืนคู่ใจครับผมลม mod นี้ก็มีด้วย <laughs> รอบนี้ลองเล่น double Beretta ดีกว่า เอ้ย Beretta ล่ะ double shotgun ปะ double barrel ปะแล้วก็ต้องอย่าลืมคาบกระสุนแล้วก็ไป test กันสักหน่อย โอ้ยแรงอยู่นะเว้ยใช้ได้ใช้ได้เอาละออกไป test ของกับของจริงกันดีกว่าที่ผมต้องออกมาตอนกลางคืนเนี่ยเพราะผมจะจับมายาตัวหนึ่งนะผมที่อยู่ตอนกลางคืนใน Dark Forest เริ่มเดากันได้ใช่ไหมครับผมว่าตัวอะไรเพราะใน Pixelmon เนี่ยก็อยู่ Dark Forest เหมือนกันใน Common เนี่ยก็อยู่ Dark Forest เหมือนกันนั่นก็คือเจ้า Darkrai ครับผมผมกำลังตามหามันอยู่พอดีเลย บอกเลยว่ากระสุนที่ craft มาเนี่ยแป๊บๆหายหมดแล้วผมผมว่าเราน่าต้องขึ้นไปข้างบนต้นไม้เนี่ยแล้วล่ะเพราะว่าจะกันกันสักหน่อยไม่ได้มีตัวเลยบนต้นไม้เย็ดเคไอ้เขียวหลังจากล่อไอ้เขียวลงต้นไม้ได้เนี่ยผมก็ต้องมายัด candy ก่อนเพราะผมจะดูว่าตอนนี้เนี่ยมันสามารถอัพตัวอะไรได้บ้าง เอาละหมุนไปหลายๆตัวแล้วกันนะลูก เอาละได้เอสเบิร์มาแล้วหนึ่ง แล้วก็ไอ้เจ้ายาดมมาเป็นร่างสุดท้ายแล้วเอาละเอ้ยขี่ได้ด้วยเนี่ย เฮ้ยทางนั้นแล้วก็ไหนลองขี่ดูหน่อยดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยมันเหนื่อยตอนเนี้ยกูจะตายอย่าพึ่งอย่าเออ เดี๋ยวนะนี่มัน overworld ไม่ใช่เหรอ แล้วทำไม what the fuck Piglin แล้วตัวอะไรวะน่ะเอาเป็นว่าเราไม่ไปยุ่งแล้วกันนะ ค่อยค่อยว่ากันเอาล่ะก่อนอื่นเนี่ยกลับบ้านมาก่อนผมกำลังคิดว่าผมจะทำ อี พี แชร์ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวไม่งั้นแล้วก็เนี่ยเวลาเก็บเวลจะใช้เวลายากไปหน่อยเอาล่ะตัวเมื่อกี้ใส่หัวตัวนี้คาบไว้ ตัวนี้ก็ใส่หัว เอ๊ะตัวนี้ก็ใส่หัวด้วย อ้าวตัวนี้ก็ใส่หัวเอ้ากลายเป็นว่ามีข้าวอยู่ตัวเดียวแล้วแหละถ้างั้นแล้วก็ไปเก็บเวลสักหน่อยพายเอสเบอร์เนี่ยออกโลกกว้างกันบ้างเอาละเตะมาเลยลูก เดี๋ยวนะมึงเตะมิดเดี๋ยวเนี่ย what the fuck เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ซึ่งบอกเลยว่าในระหว่างเก็บเวลเนี่ยบอกเลยว่าก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าสงบนะผม สงบจริงๆแหละ เอาล่ะคืนนี้แหละ moon phase สี่ moon นะผมมันจะเป็นแบบลูกกลมๆนะผมเราสามารถหาได้ เออมึงไม่เกี่ยวหรอกกูแค่อยากยิงอ่ะขอโทษที อ่าไม่ต้องห่วงนายก็ด้วย ระหว่างที่ผมยิงโปเกมอนเอ้ยยิงซอมบี้ยิงนู่นนั่นไปเนี่ย Darkrai ก็เกิดจนได้บอกเลยว่าโมเดลของ Cobblemon เนี่ยทำได้ค่อนข้างดีเลยนะแต่นี่สงสัยมันเป็น mod เสริม ใน Cobblemon จริงๆเนี่ยยังไม่มีนะผม Darkrai หรือว่าเทพอะไรพวกเนี้ยมันจะมีแค่แซปดอนู่นนั่นมากกว่าเอาละ เรามาจับมันกันดีกว่า บอกเลยว่า Darkrai เนี่ยจับยากมากๆนะผมยากโคตรๆเลยซึ่งเวลาตอนนี้ก็ผ่านไปทั้งหมดห้าชั่วโมงนะผมห้าชั่วโมงในชีวิตจริงนะผมแล้วก็ระหว่างที่ผมกำลังจับเนี่ยก็มีมีตัวเลยมามากมายเลยแม่งเนี่ย ซึ่งก็บอกเลยว่ากว่าจะจับได้กว่าจะอะไรเนี่ยใช้เวลานานมากเสียบอลไปมันห้าสิบลูกแล้วก็มีตายบ้างนะครับแม่งไอ้แคสว่าซึ่งสุดท้ายเนี่ยกว่าจะจับได้ก็ใช้เวลาไปประมาณสองวันในเกมนะผมรวมๆแล้วก็โอ้ โหเสียปืนกระสุนปืนลูกซองไปเยอะมากเอาล่ะได้เวลาเก็บเวลกันแล้วล่ะ เอาล่ะหลังจากกลับบ้านมาเดี๋ยวกลายเป็นว่าเนี่ยผมเราสามารถแปลงร่างเป็นเซอร์ไนท์ได้แล้วเอาละ บอกเลยว่าโมเดลนี้สุดๆเลยผมชอบมากเลยเซอร์ไนท์เนี่ย แล้วก็อย่าลืมนะผมเวลาอัพอะไรแล้วเนี่ยถ้าใครที่เล่นตามผมเนี่ยอย่าลืมปรับเรื่อง skill ด้วยนะ เอาล่ะเราไปเก็บเวลกันดีกว่ายาวๆเลยกันดีกว่ารอบเนี้ยเราน่าต้องเก็บเวลยาวๆเพื่อเตรียมตัวที่จะไปสู้กับไอ้เจ้าตัวนั้นเพราะมันเลเวลตั้งหนึ่งร้อยเนี่ย แต่การเก็บเวลเนี่ยผมแนะนำนะผมว่าให้ไปเดินทั่วรอบๆนะผมรอบๆพวกรอบๆเกาะเนี่ยมันก็จะมีกล่องแล้วในเกาะเนี่ยมันก็จะมีพวกแบบว่า อี เอ็กซ์ พี Candy ค่อนข้างเยอะเลยนะผมถ้าใครเล่นตามผมเนี่ยแนะนำไว้สำรวจให้หมดนะฮะอย่างของผมเนี่ยผมประจำจุดของในกล่องได้มันก็จะมี อี เอ็กซ์ พี เอ็กซ์ แอล เนี่ยค่อนข้างเยอะเลยเอาละทั้ง X ทั้ง L อะไรก็ตามเนี่ยไปหาเก็บกันได้เลยแต่ก่อนอื่นไอ้เจ้าตัวนี้หน้าคุ้นๆผมชอบมากๆเลยขออนุญาตเก็บมาก่อนนะครับเจ้าตัวนี้รู้ทั้งรู้แหละว่าคงไม่ได้ใช้หรอกแต่ว่ายังไงก็ต้องเก็บไว้ก่อนเพราะผมชอบมากเลยเจ้าตัวเนี้ย เป็นความฝันวัยเด็กผมเลยนะว่าอยากมีเจ้าตัวนี้อยู่ที่บ้าน บอกเลยว่าเจ้าลิกกี้ทังก็ไม่รอดหรอกนะมาเป็นเลเวลให้ผมซะ ไหนๆก็ไหนแล้วเราก็ยัด candy ให้กาเบียเลยแล้วกันเอาล่ะแปลงร่างแล้วก็หมุนซะไอ้ลูกรัก บอกเลยว่าใครเล่นตามเนี่ยกาเบียสเนี่ยสามารถที่จะขี่ได้ผมแล้วก็บินได้ด้วยแล้วก็บางสิ่งบางอย่างที่ผมไม่ชัวร์นะผมว่ามันทำอย่างนี้ได้หรือเปล่านั่นก็คือ คือผมสามารถขี่เพื่อไปตีมันได้ด้วยเหรอเดียว what the fuck ซึ่งตรงนี้เนี่ย โอ บี เอส ผมไม่ได้อัดไว้นะผมพอดีผมลืมกดอันนี้ผมผิดเองผมได้ผมเจอกับโซโลโอเชียนนะผมผมเลยต้องจับไว้ด้วยเพราะตัวนี้เนี่ยเท่โคตรๆเลย <laughs> นานๆทีจะเจอทีนะ เอาล่ะอยากลอง test สเปคหน่อยว่าตอนนี้ไหวไหมเลเวลแค่เจ็ดสิบเองมีแค่แซปดอสที่เลเวลมันเก้าสิบ โอเค ดูจากทรงแล้วไม่น่าจะไหวเว้ยแม่งยิงกูทีเดียวตาย เอาละสงสัยต้องกลับไปก่อน เรียกเลยว่าแพ้ที่แบบแพ้หมดสภาพเลยแม่ง one tap กูทุกตัวโอ้โหยเออช่างมันช่างมันปะค่อยไป rematch ใหม่ อีนี่นี่นี่มึงมึงมึงเยาะเย้ยกูเลยเดี๋ยวมึงโดนกูแน่ยังยังยังไม่หยุดใช่ไหมมึงยังไม่หยุดใช่ไหมงั้นก็เอางี้แล้วกันเออเหมือนคนเมื่อกี้เขาจะรีบไปเหมือนกับน่าจะเหมือนกับว่าผมไม่ชวนกันไปไหนน่าติด summer น่าต้องไปเที่ยวเอาล่ะเป็นว่าเรามาเก็บเวลกันต่อดีกว่า <laughs> พอดีผมเนี่ยผมจำได้ว่ามันมีของนะผมเลยต้องแวะมาที่นี่สักหน่อยไอ้พวก ice gem หรืออะไรก็ตามเนี่ยบอกเลยว่าของดีครับผมอย่าลืมมาเก็บกันด้วยเอาล่ะตอนนี้แซปดอสผมเลเวลหนึ่งร้อยแล้วหลังจากแดก candy ของผมไปค่อนข้างเยอะเลยคือถ้ามึงไม่เก่งเนี่ยอืมก็เศร้าอยู่เหมือนกันได้เวลาไป rematch กลับมาแล้วล่ะ อันแน่หันหลังให้แบบนี้คืออะไร คืออะไรฮะ นี่นี่เอาของมาฝากด้วยเป็นตุ๊กตาเห็นไหมน้องน่ารักเลยนะใช้นี่ด้วยเอ้ยมองหน่อยดิเอาล่ะก่อนมองก็ต้องมาแกะ skill ก่อนละกันเพราะบาง skill เนี่ยต้องคอยเช็คนะผมว่าต้องเจออะไรกันบ้างเอาล่ะหากพร้อมแล้วก็มา และท่านี้ผมคือท่าที่ผมภูมิใจที่สุด <laughs> โดนกู one tap สิครับน้องๆ What the fuck โทเกียคิดแบบ เจ พี จี เหรอ <laughs> โมเดลไม่โหลดทางงานเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนตัวหน่อยละกันนะ เฮ้ยเฮ้ยมึงต่อยกูแรงเหมือนกันนะเฮ้ย เอาแล้วมึงเอากาเบียสมารับโอ้แล้วโอ้โหไฟไฟฟ้ามันไม่เข้ากับดินโอ้ fuck ชิบหายแล้วกลายเป็นฝ่ายที่ผมโดนยำตีแล้วสินั่นน่ะชิบหายแล้วล่ะครับผมท่านผู้ชมผมมี max revive แค่ห้าอันนะเอาจริงเดี๋ยวผมสามารถแก้ตัวได้แค่ห้าครั้งเท่านั้นเอง โอ้โหมันเหลือ Focus Sash แล้วมันโอ้โห one tap ปะเนี่ย อ๋อตามสภาพบอก one tap เฮ้ย กว่าจะเอามาลงได้โอเค ได้เวลาแล้วสินะเนี่ยที่จะต้องเอาจริงกันซะหน่อย ไมโลติกธาตุน้ำท่านก็เสี่ยงดวง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันว่าจะตายไหมโอเคถือว่าดวง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผมเนี่ยยังเข้าข้างอยู่เฮ้ยแต่คงต้องได้ใช้ max revive ที่ผมเก็บมาแล้วล่ะเออขอโทษนะครับนี่บนเรือเขาสู้กันอยู่คุณเป็นใคร โพลีกอนอย่างนั้นเหรอเอ่อต่อสู้ใช่ไหมทางกันต้องต่อสู้แต่ทำไมกูเตะไม่เข้าวะเฮ้ย โอ้โหแม่งสวนกูทีเดียวหายโอเค โอเคโอเคโอเค เอากาเบียมารับก่อนแล้วกันแล้วก็ไปเลยแล้วกันนะไอ้โพลีกอน มีโซโลโอเชียนก็ไม่ได้ใช้สักทีมาละไอ้ธาตุเหล็กไม่ได้สู้กับเจ้าตัวนี้นี่แหละปะ เฮ้ยมันยิงมากูจะตายไหมเนี่ย ก็เอาไปเต็มๆแล้วกันนะทีเดียวหาย หมดอะยังหมดอะยังอะฮะฮะ
Hi.
คือถ้ามันเป็นลูคาริโอที่มี Focus Sash อะผมก็รู้สึกแย่แล้ววะ กูจะโดน one tap ใช่ไหมกูจะโดน one tap ใช่ไหม โอเคไม่โอเค จบแล้วใช่ไหมขอร้องละต้องจบแล้วล่ะจริงๆจบแล้วเว้ย ถ้างั้นแล้วก็พี่ก็ไปไปเที่ยวกับเพื่อนพี่ได้เลยนะเดี๋ยวผมพาพี่ไปส่งก็ได้มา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 เอาล่ะคลิปนี้คงเป็นคลิปสั้นๆนะผมผมจบ challenge ได้ไวไปหน่อยแฮะเอาเป็นว่าไว้เจอกันคลิปหน้านะผมแต่ผมไม่รู้ว่าตอนไหนนะพอดีผมเนี่ยไม่ค่อยสบายติดงานมากๆเลยเอาเป็นว่าคิดถึงทุกคนนะผมไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย